เลย ซบเซาไปหน่อยคือจัดห้ามจัดกิจกรรมอะไรก็เลยไม่ค่อยได้ นั่นอะไรฮะก็จะมีที่ประมาณ8 ไร่ครับ
เดี๋ยวไป
ก็สวัสดีทุกคนครับ
สรุป บรรยายสรุปตรงไหนครับ
เดี๋ยวข้างในครับข้างใน เชิญเลยครับ
กล้องไม่ดีเวลา ของที่ไร
น่าจะไปขาย เขาเตรียมทุเรียนไหม เตรียมมาเตรียม
เชิญด้านในเลยครับเชิญด้านในเลยครับ
แล้วอะไรมั่งแล้วโอ้โห
ไหนนะโรงเรียน ต้นนะ
ก็มีพวกฐานเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยครับก็มีพวกนักเรียนพวกไอ้ ผู้ที่ทำเกษตรเนี่ยนะครับก็มาเรียนรู้มาอะไรกัน
พันเจริญเหรอ
ครับผม
พันเจริญ
โอ้ยมะนาวสุกแล้ว
เอานี่
ไม่ใช่ครับอันนี้มะง่ว
มะม่วง
ครับเป็นไอ้สมุนไพร แก้ไอเจ็บคอได้ดีฮะแต่ลูกตลอดปีแต่คนไม่นิยมเพราะว่าหนามมันอันตราย หนามมันแหลม
น้ำ
ครับหนามแหลมมากเลย
น้ำแหลม
มะง่วครับรสมันซอฟฮะเวลาไปตำส้มอะไรเนี่ยจะอร่อยกว่ามะนาวมันจี๊ดจ๊าดไป ได้ครับได้เดี๋ยว ครับสวก เรียนรู้
มีแต่มะม่วงหาวมะนาวโหบ้านเราอะ
ก็จะมีอำเภอละแห่ง
ยอม
อ๋อลูกอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อันนี้มะนาวเลมอนครับ
มะนาวเลมอน
เดี๋ยวมีให้แจกไปทานด้วยใครสนใจก็ไปแต่มันไม่มีเม็ดนะฮะ
มันกลิ่นเหมือนเลมอนเหรอ
มันส่วนมากเขาจะไปทำเป็นพันเป็นอะไรหั่นเป็นแว่นทานจิ้มเกลือจิ้มอะไรก็ได้
อ๋อมะนาวเลมอน
เลมอนลูกมันจะยาว
แล้วกลิ่นมันเหมือนรสเลมอนอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับก็คือเลมอนมันก็คือแปลว่ามะนาวนั่นแหละครับแต่มันเป็นลักษณะเป็นมะนาวฝรั่งต้นตอมันมาจากทางออสเตรเลียอะไรเนี่ยครับลูกมันจะยาวสวย
ลูกยาวแต่ว่า
เวลาฝานทางขวางอะครับเอาไปทานครับไปเราก็ดูแล มันเบอรี่หรือไอ้บ้านเราก็เรียกว่า
มอน
มอนนะครับ อันนี้ไอ้นั่นนะครับต้นเต่าลัง เต่าลัง
หน้าโรงเรียนมันมีเรียกมาหมอ
อันนี้มะนาวโอ
ต้นช้ำชา
ถ้าลูกสมบูรณ์ประมาณ2 กิโล ลูกใหญ่ครับเป็นมะนาวโอเรียกว่าต้มยำทำแกงลูกเดียวพอ นะครับอันนี้มันเล็กครับช่วงนี้มันแรง เราก็ทำเนี่ย ในต้นอันนี้ต้นมะขวิด ต้นมะขวิดก็จะมีมะกรูดด้วย มีมะนาวโอด้วยมีมะนาวพื้นบ้านด้วย อยู่ในต้นเดียวกัน นะก็บางพืชตระกูลเดียวกันเราก็มาเสียบกิ่งถ้าพื้นที่เราจำกัดครับใช้เสียบยอดเสียบกิ่งเอาถ้าพื้นที่เราจำกัดนะครับ
แล้วมันเหลือมะขวิดอยู่ไหมเนี่ย
มะขวิดก็ยังเหลือเนี่ยฮะเนี่ยใบเล็กๆเนี่ย
ลูกมันนะ
ลูกมันยังไม่ออกครับ ลูกยังไม่ออก แต่มันรสชาติมันก็หอมดีเหมือนกัน ครับผมได้ เดี๋ยวเชิญ ฟังบรรยายนั่นก่อนครับเราก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นฐานแบบทำขยายพันธุ์พืชกิ่งตอนให้กับเด็กนักเรียนหรือเยาวชนผู้สนใจเกษตรเนี่ยนะตอนกิ่งทาบกิ่งอันนี้ก็จะเป็นฐานเรื่องการทำปุ๋ยหมักปุ๋ย อินทรีย์อะไรเนี่ยครับ
ทำไมรถเยอะจังอ่ะ
ก็
ทั้งมอไซค์ทั้ง
มันก็ของเก่าของแก่เก็บสะสมตั้งแต่หนุ่มนะที่ชาวลิตมันก็ แล้วเราตอนนี้ก็70แล้วอ่ะมันก็ลูกมันก็ไม่เอา
เยี่ยมเลย 71เอง
มันก็ มันก็เป็น ครับเชิญข้างบนเลยครับ
ปีเดียวกัน ปีเดียวกัน
ปีแล้วนะครับ ก็ พยายามทำกิจกรรมในเรื่องของฐานเรียนรู้ให้กับเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของการเกษตร ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะทั้งรูปแบบไร่นาสวนผสมนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ของเรานะครับไม่เป็นภาระหนี้สินไม่มีปัญหาที่กับ สังคมนะครับเราสามารถช่วยสังคมอะไรได้นะครับ ก็ตรงนี้เราจะมีฐานเรียนรู้เรื่องการทำ ปุ๋ยหมักอะไรเนี่ยนะฮะลดต้นทุนทำน้ำหมักชีวภาพซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้พวก EM ใช่ไหมครับเป็นพวกอันนี้มันค่อนข้างจะแพง
แพงครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตกแกลลอนหนึ่งประมาณ90 บาทนะฮะมัน
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้ก็ยังคงแพงอยู่แต่เราปรับเปลี่ยนมาเป็นพอดนะครับพอดก็คือพัฒนาที่ดินนะครับใช้ตัวนี้มาแทนจุลินทรีย์ไอ้ที่ของ EM นะซึ่งอันนี้มันจะเป็นของเอกชนนะคือศูนย์เรียนรู้ QC ที่สระบุรีเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะ แต่พัฒนาที่ดินก็มาปรับใช้เป็นพอด1พอด2พอด3พอด6อะไรพวกนี้ครับแล้วแต่เราจะเอาไปปรับใช้นะครับเป็นการลดต้นทุน
ให้ยังไงครับพอดอก
พอดนี้ก็คืออย่างพอด1
ที่ไก่
ขี้ไก่ไม้ผล ครับ อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น คำที่ถ่ายทอดกันมาแต่บรรพบุรุษนะมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับถ้าเราทำได้นะ เคล็ดลับครับคือจริงๆเราต้องยอมรับนะครับกว่าจะมาถึงรุ่นเราเนี่ยถ้าเราไม่มีรุ่นบรรพบุรุษเรารุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็จะไม่มีวันนี้สำหรับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้เนี่ยอย่าไปมองข้ามนะครับภูมิปัญญาของคนเก่าคนแก่ นะครับเขามีอะไรเคล็ดลับอะไรเยอะแม้แต่ไอสารไล่แมลงเนี่ย ทำไมเขาคิดเอาน้ำส้มควันไม้มาเป็นสารไล่แมลงซึ่งทำได้ดีด้วย นะครับแทนที่จะใช้สารเคมี ไอแมงวันทองเจาะแล้วโอ้แมลงเยอะมากครับเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตเราบางทีเราไม่ได้ทานไม่ได้บริโภคครับ เวลาเราฝานออกมาโดนแมงเจาะไปแล้วเนี่ยครับเราง่ายๆไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถทำด้ามต่อไปได้เนี่ยครับเอาถุงมาใส่แล้วแหย่ขึ้นไปเนี่ยครับแล้วเราก็ดึงเชือก มันก็จะช่วยป้องกันแมลงวันทองได้ นะครับเราก็ต่อด้ามต่ออะไรไป เนี่ยครับเสร็จไม่มีอะไรมากเลยนะแล้วก็ไอ้ถุงเนี่ยไปมาจากไหน เดินตลาดเวลามันยุ่งมัน อะไรนะ หาเวลาไม่ได้ขี้เกียจจดมีแต่รายจ่ายใช่ไหมครับ บัญชีตัวนี้มันช่วยเราเยอะ ตอนนี้ผมแนะนำเกษตรกรไป โอเคบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนเราไม่มีเวลาไม่เป็นไร นะครับใส่ลงไปในนี้แล้วเราก็ทำปากถุงไว้
6 คูณ 12
ประมาณนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรนะครับมันไม่มีอะไรแค่นี้เอง เนี่ย
ติดสายตาตัวเองเด้
ไม่ละเนี่ย
หอม
แล้วก็ถ้ามีข้อต่อก็ใส่ข้อต่อแล้วก็ต่อไอ้ด้ามถ้ามันสูงนะครับ เวลานั้นปะก็แหย่ขึ้นไป แล้วก็ดึง
ตรงไหน
โอ้โหเดี๋ยววางใครถ่ายรูปให้หน่อยสิครับ
เดี๋ยวทางนู้นนะเดี๋ยวคนถ่ายนั่นนะ
เดี๋ยว ผมไม่มีรูปเลย
โยมพร มาถ่ายรูป มาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาดูกันโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องการดูแลต้นไม้ พวกปุ๋ยพวกอินทรีย์ทั้งหลายแล้วก็น้ำส้มควันไม้แล้วก็พวกสาร EM ที่จะทำให้
ครับ
ก็จะขณะเดียวกันเนี่ยให้เขามาแล้วก็เราก็ให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับครับได้
โอเคจะดีนะ
ครับผมได้
ติดต่อใครได้
ได้ครับก็เบอร์ครับโชคดีครับ คือเนี่ยไอ้สนออะ
อองกันเหรอ
เนี่ยออกไปเมื่อตอนบ่ายเนี่ย
นอนไหนอองกันเหรอ
มันมา สนอไอ้แฟนไอ้แต่หนูอะก็บอกว่ารู้จักคุณชาวลิตดี
เนาะเดี๋ยว
สนออินทลำพันธ์บ้านอยู่ลำปางไงทำงานเขื่อนอยู่อะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมันมาอยู่นี่ตั้งครึ่งวัน
เหรอ
ครับ
ผมนี่
แล้วไปรู้จัก